แหมเรียกได้ว่าที่นี่นะคะเป็นมืออาชีพจริงๆในการปั้นสัตว์ต่างๆ ให้เป็นดารานะคะ และตอนนี้นะคะท่านผู้ชมเนี่ยนึกถึงพี่คนหนึ่งค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยมีอาชีพอย่างนี้โดยตรงเลยค่ะ ในการปั้นเด็กเข้าสู่วงการนะคะ แล้วเขาก็เป็นคนหนึ่งที่รักน้องหมาด้วยเหมือนกัน ลูกโป่งก็อยากจะรู้เหมือนกันค่ะว่าพี่เขาเนี่ยอยากจะปั้นน้องหมาของเขาเนี่ยเข้าสู่วงการเหมือนกันไหมนะคะ ถ้าเกิดเขาปั้นเนี่ยเดี๋ยวฝากลูกหนูไปด้วยคนนึงนะคะ <laughs> เพราะว่ามีความสามารถสูงมากค่ะ แล้วก็หน้าตาดีด้วย
สำหรับช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับนักปั้นดารามืออาชีพกันครับ ว่าเขาคัดเลือกดาราหน้าใหม่ยังไงกัน
การคัดเลือกและปั้นดาราเข้าวงการนะครับ อันดับแรกก็คงต้องดูที่หน้าตารูปร่าง แล้วก็บุคลิกโดยรวมก่อนนะครับ และถัดมาถึงจะเป็นเรื่องนิสัยครับ ก็คืออาจจะต้องมีใจรักแล้วก็อยากที่จะทำครับ และหลังจากนั้นถ้าความสามารถในการแสดงอาจจะยังไม่พอเงี้ยเราก็สามารถเอามาฝึกเอามาเรียน acting ได้อะไรเงี้ยครับ
และที่สำคัญนักปั้นมืออาชีพคนนี้ยังเป็นอีกหนึ่งคนที่รักน้องหมาเป็นชีวิตจิตใจครับ และน้องหมาของเขาจะน่ารักขนาดไหนครับ
น้องหมาตัวนี้เป็นพันธุ์ชิวาว่าขนยาวนะครับ มีชื่อว่าน้องโดโด้ครับ พี่โก้ไปสั่งซื้อจากทางอินเทอร์เน็ตครับ ก็ไปค้นหาแบบว่าน้องหมาที่หน้าตาที่ถูกใจกับเราอะไรเงี้ยครับ แล้วก็สีถูกใจ ที่เราไปเห็นของน้องดิว น้องดิวที่เป็นแฟนกอล์ฟไม้อะครับ เขามีสีช็อกโกแลต เราก็อยากได้บ้าง เพราะว่าคือตัวเราชื่อโกโก้ไงครับ ก็อยากได้น้องหมาสีช็อกโกแลตสีโกโก้อะไรเงี้ย ก็เลยไป search ในเน็ตจนเจอน้องตัวนี้มาครับ ก่อนที่โก้จะเลี้ยงหมาเนี่ยจริงๆแต่ก่อนไม่เคยเลี้ยงหมามาก่อนเลย แล้วก็ ก็อยากได้พันธุ์ไหนก็ศึกษาดูแต่ว่าเท่าที่เราเคยเห็นรูปเคยเห็นตัวจริงเนี่ยเราสนใจที่สุดก็คือเป็นพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้คือไซบีเรียนเนี่ยก็คิดว่ามันตอนเด็กๆก็น่ารักโตขึ้นมาก็หล่อเท่ส่วนอีกพันธุ์หนึ่งที่น่าสนใจคือพันธุ์ปอมเขาน่ารักเหมือนตุ๊กตาอะไรเงี้ยครับแต่ว่าทั้งสองพันธุ์นั้นก็มีข้อเสียอย่างไซบีเรียนคือเขาต้องวิ่งต้องออกกำลังใช่ไหมครับแล้วก็ตัวใหญ่ส่วนพันธุ์ปอมเนี่ยก็คือขนเยอะผลัดขนเก่งแล้วก็เห่าเก่งทีนี้เรามาดูของชิวาว่าเนี่ยปรากฏว่าเขาไม่เห่านะครับอย่างตอนนี้ก็ไม่เห่าเห็นไหมครับ แล้วก็คือขนยาวเหมือนกันตัวเล็กคล้ายๆปอมส่วนหน้าเราสามารถเลือกมีคิ้วได้คล้ายไซบีเรียนชิวาว่ามันก็รวมข้อดีของปอมเมอเรเนียนที่เราอยากได้กับไซบีเรียนฮัสกี้ด้วยกันก็เลยเลือกเป็นพันธุ์นี้มาครับ นิสัยส่วนตัวของเขาครับอันดับแรกเลยที่มาตั้งแต่วันแรกจนถึงทุกวันนี้คือชอบกัด ไม่รู้เป็นไรชอบกัดนิ้วเรากัดตัวเราอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือซนมากอะไรอย่างเงี้ยครับอยู่ไม่สุขทานได้ทุกอย่างที่ขวางหน้าพยายามจะเดินจะหาอะไรทานวันก่อนที่บ้านทำบะจ่างอะครับแล้วก็ให้น้องนโมแต่ปรากฏว่าน้องนโมเขาทิ้งไว้ในรถตู้คนนี้กระโดดขึ้นมาขโมยลงไปกัด คอบะจ่างแตกกินได้ทุกอย่างไม่ว่าบะจ่างอาหารจีนอาหารไทยอะไรทานได้หมดแล้วมีอีกวันหนึ่งก็แอบขโมยปลาท่องโก สังขยากินโก้กลับมาจากบ้านเหนื่อยๆคือวางไว้แล้วก็ไปอาบน้ำปรากฏพออาบเสร็จออกมากินเขาไปคาบมากินนั่งกินอยู่เรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ความสามารถพิเศษตอนนี้คือถ้าขว้างของไปเนี่ยเขาจะไปหยิบมาให้โก้ครับ ก็คือเราไม่เคยเลี้ยงหมามาก่อนแล้วเราแบบก็เจอคนหลายประเภทมากในวงการก็มีทั้งคนดีคนไม่ดีสิ่งที่ไม่ดีเราเจอมาก็เยอะก็มีคนแนะนำมาว่าให้เราอะเลี้ยงเลี้ยงสุนัขเลี้ยงน้องหมาเนี่ยเพื่อเป็นการช่วยคลายเหงาแล้วก็คือเหมือนกับว่าเราผิดหวังจากคนมาบางทีมาเจอความรักที่น้องหมาเขามีให้เราใช่ไหมครับก็คือมีแต่คนบอกก็ว่าหมาเนี่ยมันจะรักคนโดยไม่ไม่มีเงื่อนไขแล้วมันจะไม่มีวันทิ้งเราเขาอาจจะช่วยมาเติมเต็มแบบว่าที่ว่างในหัวใจเราที่แบบเราโดนอะไรมาอะไรเงี้ยครับก็เลยเลี้ยงแล้วพอเลี้ยงก็เลยติด <laughs> ติดก็เลยต้องพกพาไปไหนมาไหนตลอดอะไรเงี้ยครับ เนี่ยครับรายการครับ <laughs> รายการแรกครับและอาจจะมีอีกพอเริ่มเลี้ยงน้องหมาหรือสุนัขเนี่ยก็รักแล้วก็แบบก็คือถ้าคิดว่าเขามาเป็นส่วนหนึ่งของการทำงานเราก็ดีอะไรเงี้ยครับคือน้องหมาเขาคงไม่หักหลังเราอะไรเงี้ยครับก็อยากลองปั้นดูเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
I, I, I.
ก็คิดว่าน้องหมาเนี่ยจะเป็นเพื่อนแท้เพื่อนตายของเราจริงๆเพราะอย่างโดโด้เนี่ยคือเขาอยู่แค่สี่เดือนแต่ว่าบางทีคืออย่างแม่แบบพูดเสียงดังกับเราเขานึกว่าแม่เราดุเราอะไรเงี้ยเขาจะเห่าเถียงแทนหรือว่าเมื่อกี้เพิ่งขามาสดๆน้องนั่งอยู่ในรถตู้ด้วยกันน้องผู้ชายเขาคุยกับเราแต่เขาเสียงดังนี่ก็นึกว่าโดโด้ก็จะนึกว่าเขาทะเลาะกับเราก็จะเห่าสู้ให้คิดว่าคือเนี่ยเขาก็ยังไงน้องหมาก็เป็นซื่อสัตย์กับเราแน่นอนอะไรเงี้ยครับ สำหรับคนที่เลี้ยงสัตว์ทุกคนนะครับก็คือโก้ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยก่อนรับเขามาเลี้ยงเนี่ยก็ศึกษาดีๆก่อนไม่ว่าจะเป็นสัตว์อะไรหรือว่าจะเป็นพันธุ์อะไรอย่างโก้เนี่ยคือพูดตรงๆก็จริงๆก็คือมีการศึกษามาก่อนนะครับเยอะมากว่าเราควรจะเลี้ยงสุนัขพันธุ์อะไรมีแต่คนบอกโก้ว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยมันจะรักเจ้าของคนเดียวมันจะไม่มีวันทิ้งเราฉะนั้นคุณโก้ถ้าคุณโก้เลี้ยงสุนัขเนี่ยคุณโก้ก็ห้ามทิ้งเขาเพราะเขาจะไม่มีวันทิ้งเราก่อนจะเลี้ยงคิดให้ดีก่อนแต่ถ้าเลี้ยงแล้วก็อย่าทิ้งครับ
และนี่ก็คือเรื่องราวความน่ารักของน้องโดโด น้องหมาตัวโปรดของพี่โกโก้ครับ
ได้ฟังมืออาชีพนะคะ พูดถึงการคัดเลือกคนเข้าวงการแล้วเนี่ยลูกโป่งก็หวังว่าทุกๆคนเนี่ยคงมีวิธีการในการเอาเด็กๆของตัวเองเนี่ยเข้าสู่วงการแล้วนะคะ
Hey, over there,
หน้าโห
please forgive me if I'm coming on too strong. Hate to stare, but you're winning, and I play my favorite song.
ค่ะก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้นะคะคุณผู้ชมลูกโป่งก็มีเรื่องอยากจะฝากไว้นิดนึงนะคะ สมัยนี้เนี่ยนะคะคนเราเนี่ยไว้ใจกันลำบากค่ะมองหน้าไม่รู้ใจนะคะ บางทีเนี่ยเขาเข้ามาหาเราทำทีว่าเป็นแมวมองแต่อาจจะเป็นมิจฉาชีพก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นต้องระวังตัวนิดนึงค่ะ ก็ก่อนจากกันในวันนี้ยังไงก็ขอขอบคุณเสื้อผ้าจากสลัดนะคะ แล้วก็เสื้อผ้าเด็กๆจากคอปโมจิและสถานที่แห่งนี้ค่ะเดอะเซอร์เคิลราชพฤกษ์ค่ะ สวัสดีค่ะเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย แปรลูกไปดีกว่า
ขอถ่ายรูปหมา
อ๋อได้เลยค่ะ รีค่ะ
ทราบว่ามีความสามารถพิเศษอะไรบ้างคะ
อ๋อเขาก็ทำได้ทุกอย่างค่ะไม่ว่าจะเป็นให้มือหรือว่าบีบน้ำตาร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยทำได้หมดค่ะ
อ๋อ เก่งมากเลยนะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
พอดีว่ามาจากอ่า
อ๋อค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ